ดูพี่น้อง โอ้ยสวยๆเลย โอ้บางงานนี่โหนลงมาครับ อู้ยครับเบิ่งเพียว สะออน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้องนัทค่ะ
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง มาหาเลาะเก็บผักหวานแล้วเนาะครับเนาะมื้อนี้มากับทีมงานใหญ่เลยครับบ่าวเพชรเอ้ยย่างเกาะเจแต่
บ่าวเพียว
บ่าวเพียว บ่าวเพชรเหรอโอ้ แล้วก็มื้อนี้ก็ได้เดินทางกับเอื้อย พี่เจ้าเนาะครับเนาะ
อันนี้อีสานพะลุยจ้า
ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้บ่าวเพียวสิพาเข้าหมายเนาะ
บ่าวเพียวเสื้อแดง
ครับสวัสดีครับ
หมายกะ
จากมันจะเป็นยังไงดอก
<laughs> กะอยู่อำเภอหนองบัวระเวแหละเนาะพี่น้องเนาะบอกได้แค่นั้นละครับหมาย ลุ้นกันเบิ่งเป็นจังได มื้อนี้สิมียอดยาวยอดงามให้เฮาเก็บบ่ไปครับลุ้นกันเบิ่งละข้างหลังหมาย ต้นแรก แหกหมาน บ่ทันนี่เอาถุง พลาสติกออกมา <laughs> เอานำก่อน เป็นผักหวานพุ่มเด้อครับโคกนี่ ชุดแรกสวย ใบมันเหรอครับ โอ้ดีครับ มาพ่อต้นใหญ่เนาะมองนี่ไม้ เอ๊ะน้ำ โอ้ยังไงล่ะโหลงมาสิ งาที่สูงนี่ สวยเลยพี่น้อง ลืมหมดถุงอันนั่นมาอยู่หน้าตะเกียงรถพุ่นบ่ได้ โอ้บ่แม่นอยู่ในกระเป๋า หมดแดงกระหลายครับ
ล้างป่า ไม่มีรอยขีดเลยเขาปลูกเอาน้ำท่วม
เลือกเอาพี่น้อง
ไฟบ่ใหม่เนาะ
ไม่มีรอยขีดเลย
อ่อนๆ
ท่วมถึงนี่คือจับขวดได้หรอ มองถึงนี่ มันคือขอบน้ำแล้ว เป็นเงาเป็นงาครับ เก็บแบบยาวๆเลยนะพี่น้อง
เป่าเพียวนำทางเด้อพี่น้องโอ้แม่น้องน็อตเป็นหวัดเด้อขอโทษขออภัย เสียงแหบ ไอหลายโพด ผักหวานหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามัน แก่ไหม
ส่วนอยากเป็นใบมันบ่แต่หมอต้นเขาเก็บอยู่เนี่ยบ่ทันได้แก่ดอก
ใช่เรียกเอาจ้ะ
เรียกเอา
มีหลายต้นอยู่จ้ะต้นใหญ่ๆ
มีแต่แบบบอกบิ๊กๆเลยอะ ใหญ่มาก สะออนครับพี่น้องเอ้ยต้นผักหวาน ไม่ใช่ผักหวานปลูกนะครับย่ำ
ย้ำ
<laughs> ย่ำด้วยเด้อ บางท่านเพิ่นก็สิว่าเฮาไปเก็บผักหวานปลูกไปบ่แม่นเด้อครับรอบข้างเฮามีแต่ป่าทั้งนั้นครับ บ่าวเพียวมาหาผึ่ง พ่อเนาะ เฮาก็เลยโทรถามบ่าวเพียวให้บ่าวเพียว พามาเก็บครับ ทีมงานสายล่าอึ่งเฮา อีกบ่โดน อาจสิได้จับให้พี่น้องเบิ่งแท้ละครับ มันอาจจะเกินเดือนมีนานะเนาะ อ่ะงานนี่ดูพี่น้อง โอ้ย เก็บครับต้นเดียวนี่ก็สิบ่ พอกินเลยติเฮา <laughs> เป็นตาแต่งงาไว้เนาะแต่ว่า มันไกลบ้านเฮาแท้เด้ครับ น่าจะปล่อยเลยล่ะ <laughs> บ่ได้แต่งไว้ดอก ตากล้องเฮาไอพี่น้องเอ้ยถือกล้องบ่ได้ครับเดี๋ยวเฮาสิได้เก็บเองถือเองซะละมั้ง <laughs> โอ้ บ่สบายครับ แม่น้องน็อตไม่สบาย
หน้ายังไม่ทันท่วมรถน้ำมาเก็บเด้อ ยังน้ำมันที่เขายึดติดเขื่อนปีเจ็ดปี
เป็นไง
ปีหน้าก็ยังไม่ทันท่วม
ท่านเบิดดิ
วันนั้นน่ะผมมาน่ะพี่น้องมัน
น้องหายเบาเพชรเก็บ มันเก็บทั้งเก็บทั้งถือมันค่อนข้างที่สิลำบากเนาะ ดึงเอาได้บ่ละเบาอู้น่ะ อู้เสียดายเนาะผักหวานมันหับจะโดนเลย
ไฟใหม่ แตกดีครับ
แม่นถ้าไฟใหม่นี่โอ้ย บ่ใหม่ก็ ดีคือกัน ปลามันหกไฟบ่ใหม่ครับเก็บน้ำกัน <laughs> เทียละต้น เห็นไหน <laughs> ขาดนำทางเขา
เก็บเอาเถอะเนาะมันสงแก่หรอไหม
เก็บเอาเรียกเอา
กันมาอีก
พอได้อยู่ดอก
7-8 มื้อที่แล้วโอ้ผมว่ามันหลายคักอยู่แล้ว
เสียดายเนาะ
มันเก็บไปกำหนึ่งมาใส่ต้มมาม่าวะ
ช่วงนั้นเขาก็
บักย่างหลายเนาะ
เก็บอยู่รอบ้าน บ่ได้มา
เป็นแต่วันอยู่บ้านเขาแต่งไว้ ใส่น้ำมัน
กินกับตำบักหุ่งแซ่บหลาย เสียงงาม
ไอ้ฮะเก็บกันเยอะหลายอยู่
มันเก็บ
ย้อนแสง
แต่งงานแล้วอย่าลืมมาเก็บเราเด้อบ่าว
โอ้ยผมบ่เก็บดอก <laughs> ผมบ่อยาก
โอ้มันหลายถ้าหมองใดมันหลายก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง
อยู่หลังบ้านต้นเดียวก็บ่กินจักเที่ย
หลังบ้านก็มีว่าซั่น
วันอาทิตย์ที่แล้วนี่เพียบเลยยอดย่างหลาย
เนาะเสียดาย
ป๊าดผมมาจนผมจะอ่อนเนาะ
บ่มีคนเก็บ มันเป็นบ้านเฮานี่บ่เหลือดอก
ป๊าดว่าโซ มาเห็นกันเลยยอดผักหวานมันหลายปานนี้เลย เก็บไปกำเดียวสักตัว
ไปต้มมาม่า
ใส่ต้มมาม่า
ไปต้มมาม่าก็แซ่บสูตรใหม่เฮ็ดกินพี่น้องบ่เพียวว่า <laughs> ต้มมาม่าแซ่บว่าซั่น
หลายคนเนาะจะเก็บไปใส่เนาะ
แม่นยังว่าน่ะ อู้ครับเบิ่งดอก ดอกพร้อมที่จะเป็นหน่วยแล้วนี่ หน่อยๆจงซะเนาะ ลองเนาะเออนะ มีเจ้าของพร้อม นี่บางคนเพิ่นก็ว่าดอกได้แสบ พี่เบิ่งทั้งพี่ทางนี้พอเอาได้อยู่หรอวะ
มดแดงมดแดง
มือแดง เอาเก็บใส่กันไปจักหน่อยเนาะ อันน้อยใหญ่กว่านี้จักหน่อยอะพอดีพี่น้อง เอาสิหาเก็บออมแต่ช่อที่หวานบ่ทันยาวแท้ครับ โอ้บางงานนี่โหนลงมาครับ พอได้อยู่ โอ้หมดไหมอย่านอนแท้ สวยๆครับ
มาวันนั้นหมูนี่มันยังกำลังงามเลยเนี่ย
ต้นใหญ่ด้วยพี่น้อง
ต้นใหญ่เสียดายแต่ยอดอันนั้นหลายเนาะ ทางสั้นนี่ว้าย ต้นละ <laughs> ต้นหนึ่งที่เตรียมถุงพลาสติกถุงใหญ่อะพี่น้อง ว่ามันหลายค่ะอีหลียอด หมดกับพ่อหมดนะ เดี๋ยว งานนั้น ได้สิเอาได้
มดแตกแล้ว
อ่ะหมดกับหมดเถาะ ยอดน้ำเป็น
อยู่นำกันแล้วมดแดงกับผักหวานอ่ะ
มดแดงกับผักหวานอยู่น้ำกันบ่าวเพชรว่า อู้ สุดยอดเลยมั่งนี่ เก็บบ่ยาวๆเฝ้าๆ แต่งเอาที่หลัง
ใส่กันพอดีแซ่บ
แซ่บแม่นบ่
ดินต้องแต่งนะ เนี่ย กิ่ง
โอ้ยสะออนผักหวานบ้านเพิ่นต้นใหญ่ครับ
ยอดที่หลายครับว่า ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็น
แต่งให้นี่ต้นเดียว ต้นเดียวกินบ่เบิดแม่นบ่บ่าวเพชร บ่าวเพชรกับเจ๊แดงกับเจ๊อยู่ทั้งพุ่นครับ โอ้โหเบิ่งจ้ะ บ่โดนกัน เดี๋ยวกำลังเร่งหางาที่พอดีดึงเอาได้อยู่พี่น้อง
กินแล้วเงินแหละ
เก็บเอาดอกเหรอ
เก็บดอกมันก็ได้คิดอยู่ดอก ดอกก็หลายหลาย
แกง
ใจแกง เดี๋ยวเราแล้วที่สำคัญมีมดแดง
งานนี้มันเอาได้
ครับ
ยอดมันเอาก็ละพี่น้องเอ้ย ดีกว่าไปย่างหาโคกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ย่างก็สิพ้อ ตอน้อยก็ได้ พ้อแบบนี้แล้วยอดมันไปเก็บเอาโลด เฮากลับไปเก็บ เฮากลับไปลิเอายอดหม่องอ่อนแกงบ้องกันกับหนึ่งเลย ต้มใส่มาม่า คือว่าเคี่ยวว่าก็ได้ ที่สิเอาไปลวกก็ได้ เอาไปผัดก็แซ่บดีเนาะ
ผัดน้ำมันหอย
แซ่บคือกัน อ่อนยอดดอกครับ บ่ฮู้ว่าจะเอาได้ไหม บ่ขึ้น เอา มีหมดอยู่ตัวเนี่ย
มีแต่ของอยู่
โอ้ย สวย เอาดอกจักหน่อยครับ กินใส่กัน โอ้ อันนั้นสุดยืดแล้ว ข้างใน อู้ นี่ครับต้นนี้ ดอกมันอยู่เทิงมันเนาะ นี่ห้อยเอื้อยเราขึ้นเอาต่ำๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาดอกทางเทิงครับ ยอดมันสิไปทางแก่มันแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาดอกเนาะพี่น้องเนาะ อันเนี้ย โอ้ ยอดอยู่ต่ำๆ กันนี่เป็นแฮงเนาะ
ไหน
เก็บเอายอดอยู่ ไม่ได้
มา มา
อู้ยครับเบิ่งเพีย สะออน เต็มเลยครับ ดอกก็หวานดีคือกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินได้หลายอย่างคล้ายๆ ยอดนั่นแหละครับ โอ้โหครับ เจ้าของ <laughs> โอ้ แตกยอๆ เลย เดี๋ยวสิได้ลุกเปลี่ยนงานเลยพี่น้อง อู้ นี่ครับ ยอดนี่ พอเอาได้อยู่ครับนี่ โอ้ ต้นผุนอยู่ติดกอไผ่หนาม ได้เสียวได้เนาะ ลงมาแล้ว แต่เบิ่งยอดต้นนี้ครับ เป็นตาเอาได้ ได้อยู่ เราจะให้ออก เดี๋ยวเสียฮะ วางมันต้องวางของผักหวาน วางยอดผักหวาน ขึ้นไปหน่อย ยังมื่นเด้อล่ะ เอาลงมาก่อน เราจะเอา หามอยู่ อันนั้นต้องขึ้นจักหน่อย ได้อยู่ กล้องเอาขึ้นมานำบ่ได้เด้อครับพี่น้อง
หนามไผ่เด้อนะ
หนามไผ่
เกาะตา
เอาซ้ำที่เอาได้ เสียดายเนาะ อู้ย สั่งเขามาพ้อก่อนอันนี้จักอาทิตย์หนึ่งเด้ บ่อยากเอ่ยเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ผักหวานไม่มีคนเก็บมันก็แก่เลยนะพี่น้อง
แม่น แก่แล้วแล้วเลยเด้อครับ บ่แตกอีกดอกเด้เนาะ
ถ้าเก็บเรื่อยๆ ก็จะแตกใหม่เรื่อยๆ จ้ะ
อ้าว พอแล้วเนาะ แม่นเนาะ
จ้ะ ไป ลง
เอาบ่ได้ หนามเกาะ
ต่างว่ามาเที่ยวเล่น พี่น้องเลย มาหมายใหม่จ้ะ บ้านน้องชาย ทีมงานหาเอง โอเค ได้อยู่
ถ้าพี่น้องเคยกินผักเหลืองอะเนาะพี่น้อง ผักเหลืองทางใต้ เอาไปเฮ็ดกินแบบผักเหลืองนี่ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ เพิ่นผัดใส่กะทิเนาะ
ใช่
สุดยอด แซ่บนี่ถ้าผักหวานเขาไปเฮ็ดคือกันกับแซ่บครับ ไปเราไปหาทีมงานเขา
ไป
เป็นไง พอละคลิปสั่นแน่ครับมื้อนี้ ทางมาเที่ยวเล่น
มาจ้าสรุปผลงานเนาะ
สรุปผลงานครับเนาะนี่ ของเฮาแล้วก็บ่าวเพชรกับเจ็บซอยน้ำแน่เนาะ อันนี้ของเอื้อยสาวนิดครับกับ
ไอ้รถ
ไอรถเนาะ
ไอ้รถ
บางคนมันก็เอิดสาวรถบางนิด
สาวรถ
ได้เบิด
อันนี้ของบ่าวเพชรครับบ่าวเพชรกับเจ็บซอยๆเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
หมานอยู่เนาะ
ก็ถือว่าหมานเติบครับบ่เสียเที่ยวครับมื้อนี้มายามบ้านน้องเนาะบ้านน้องบ้านบ่าวเพียวเนาะก็สิพบพ้อกันอยู่เรื่อยๆครับฤดูกาลต่อไปสำหรับจับอึ่งกับบ่าวเพียวนะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นหมายไม้น้ำครับ <laughs> ก็ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ